สวัสดีค่ะ วันนี้เชลก็จะพามาทำขนมปังสองสีหน้าสตรูเซลกันนะคะ ส่วนผสมเนี่ยเดี๋ยวแยกไว้ให้เป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งเป็นสำหรับส่วนมันม่วงก็จะเป็นสีม่วง แล้วก็ส่วนปกติที่จะเป็นสีขาว เราจะเอาของแห้งมาผสมเตรียมไว้ก่อนนะคะ มีแป้งขนมปัง แป้งเค้ก ผงมันม่วง นมผง เกลือ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ถ้าเกิดว่าบ้านใครมีเครื่องนวดขนมปัง2เครื่องเนี่ย ก็ทำ2อัน ตีคู่กันไปได้เลย ถ้าเกิดใครมีเครื่องนวดขนมปังเครื่องเดียว ให้นวดสีขาวก่อนนะคะ หลังจากนวดสีขาวเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาสีขาวใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นค่อยไปนวดสีม่วงอีกที แล้วพอนวดสีม่วงเสร็จค่อยออกมาทั้งคู่ แล้วก็พักพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวมานวดขนมปังกันนะคะ พอดีเชลเนี่ยมี2เครื่อง ก็เดี๋ยวจะใช้ทั้ง2เครื่องเลยทำพร้อมกัน เอาส่วนของแห้งที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องได้เลยตอนนี้โดของเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกมาพักกัน เอามาพักทั้งสองสีเลยค่ะ อันนี้เนี่ยจะขึงได้เป็นฟิล์มแบบนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปพักกันค่ะ คลึงกลมอันนี้เช่นกันค่ะ แล้วก็พักเลย เดี๋ยวระหว่างที่เราพักโดกันนะคะ เราจะมาทำในส่วนของสตรูเซลกัน เอาแป้ง น้ำตาลแล้วก็ซินนามอนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผสม3อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เนยตามลงไป หลังจากนั้นใส่เนยตามลงไปเลยค่ะ ให้ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ texture แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเอาไปพักในตู้เย็นไว้ค่ะ พักไว้จนกระทั่งโดได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาใช้ส่วนนี้กัน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาใช้พิมพ์ 450 กรัม อันนี้กัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยการ ขึ้นรูปนะคะ โดยจะรีดสีขาวออกมาเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเราจะคลึงกลม ไม่ก็จับให้เป็นทรงแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำกัน ให้แป้งคลายตัวนิดหนึ่ง ทำแบบเดียวกันกับสีม่วงด้วยค่ะ พักไว้แป๊บหนึ่งสัก5นาทีแล้วเดี๋ยวมาขึ้นรูปกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดกัน ความกว้างนะคะ ใช้พิมพ์วัดเอา ให้เท่ากับพิมพ์ อย่ากว้างกว่าพิมพ์ แล้วพอสีขาวได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ทำสีม่วงกัน เมื่อกี้เห็นว่าโดสีม่วงเริ่มแห้งเชียวเลยเอาผ้ามาคลุมไว้นะคะ นี่นะคะ เก็บให้เท่ากัน เหมือนกับสีขาวเมื่อกี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะยกสีม่วงอันนี้เนี่ยขึ้นไปวางไว้บนสีขาวที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากรีดกัน เราจะมาแบ่งนะคะ เป็น8เส้น หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะม้วนกัน หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาม้วนกัน ม้วนให้แน่นๆนะคะ จับทรงให้อยู่ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่พิมพ์กันค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราเนี่ยยังมีสตรูเซลที่เมื่อกี้ทำทิ้งไว้อีกนะคะ จะใส่ตอนนี้เลยก็ได้ หรือว่าใส่ก่อนอบก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนเนี่ย อย่างที่นี่วันนี้ร้อนมากก็แนะนำให้ใส่ก่อนเข้าอบค่ะ เอาไปพักได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังของเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นมาเท่านี้เลย เดี๋ยวเราจะทานมกันก่อนนิดนึง แล้วก็โรยด้วยสตรูเซลค่ะ ใส่สตรูเซลมากน้อยตามชอบเลยนะคะ แต่อย่าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะปิดสีของเราว่าขนมปังเราเป็นสองสี หลังจากนั้นไปอบกันค่ะ มาเข้าอบกันค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาออกมาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ